การขึ้นรถกลางทาง หรือเรียกได้ว่า รีบเข้าเพราะกลัวตกรถนั่นเอง สวัสดีครับ อยู่กับผม Better Wealthiness การเทรดที่ทำซ้ำได้ถึงเรียกว่า trade setup นั่นเอง วันนี้เราอยู่ในหัวข้อที่ว่า การขึ้นรถกลางทาง หรือเรียกได้ว่า รีบเข้าเพราะกลัวตกรถนั่นเอง หลายคนอาจจะเป็นในอาการนี้ครับ หลายคนอาจจะเคยเป็นในส่วนที่ว่าเราเนี่ยเห็นจุดเข้าแล้วนะ แต่เราไม่ได้ออเดอร์ตรงนั้น เราไปได้ออเดอร์นู่นเลยกลางทางนู่นเลย มันผ่านไปแล้วประมาณ สองร้อย จุด สามร้อย จุดแบบนี้ค่อยมีออเดอร์ครับ นี่แหละครับ ถึงเรียกว่าอาการที่เข้าออเดอร์กลางทางนั่นเอง หรือบางทีกราฟกำลังวิ่งวิ่งอยู่ เราไปเข้าออเดอร์เลย นั่นคือการเข้าออเดอร์กลางทางครับ ผมเองจะเปรียบเทียบในส่วนที่ว่าเหมือนชีวิตประจำวันของเราเลย การขึ้นรถเมล์นั่นเอง การขึ้นรถเมล์ ถ้าเราวันนี้ไปขึ้นกลางทางเลย ไม่ไปขึ้นตามป้ายรถเมล์ มีความเสี่ยงเป็นยังไงครับ ถ้าสมมุติรถกำลังวิ่งอยู่นี่แหละนะ แล้วเรารีบไปกระโดดขึ้นรถเลย แล้วเราเนี่ยรีบไปกระโดดขึ้นรถ เราครับ มีสิทธิ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ หรือเจ็บตัวได้นั่นเอง เลยนะ ผมไม่แนะนำให้ขึ้นรถกลางทาง แต่เราควรไปยืนรอรถเมล์ที่ป้ายรถเมล์ ยืนรอรถเมล์ที่ป้ายรถเมล์ครับ ถ้ารถเมล์ไม่มาก็ยังไม่ต้องขึ้นครับ รอจนกว่ารถเมล์จะมา แล้วเราก็ค่อยขึ้นแบบปลอดภัย แบบนี้ครับ การขึ้นรถเมล์ตามป้ายรถเมล์ เราจะมีสิทธิ์ที่ได้ขึ้นชัวร์ๆแน่นอน หรือสอง เรานะครับผม เรียกได้ว่าจะไม่เจ็บตัวจากกรณีนี้เลย แล้วมีหรือเปล่าถ้าเราไปยืนรอรถเมล์อยู่ป้ายรถเมล์แล้วเราไม่ได้ขึ้น ผมบอกว่านอกจากการเทรดแล้วชีวิตจริงก็มีด้วย รถเมล์บางสายอย่างนี้ เออ ถ้าเราไม่เคยขึ้นสายนั้นเลย เขาก็อาจจะวิ่งผ่านเลยป้ายนั้นไปก็ได้ มันก็อาจจะไม่ใช่รถของเรา มันก็อาจจะไม่ใช่เที่ยวของเรา เราเองก็ไม่ต้องไปสนใจครับ เราเองก็ไม่ต้องไปสนใจ หรือเรียกได้ว่าถ้ากับการเทรด เราเองก็ไม่จำเป็นต้องมีออเดอร์ครับ ถ้ามันไม่ใช่จุดที่เรามองไว้ ถ้ามันไม่ใช่จุดที่เราบอกว่านี่คือป้ายรถเมล์แล้วมันปลอดภัย มันอาจจะเลยออเดอร์เราไปเลย ก็ไม่จำเป็นต้องมีออเดอร์ครับ เราไปหาจุดเข้าใหม่ เราไปวางแผนในการเทรดใหม่ แล้วค่อยไปยืนรอที่จุดนั้นครับ มีโซนในการเล่น มีจุดเล่นที่ชัดเจน แบบนี้ครับ จะทำให้ออเดอร์ของคุณ จะทำให้ออเดอร์ของพี่ๆเทรดเดอร์เนี่ย มันปลอดภัยในตลาดได้มากกว่าคนที่ไปเข้าออเดอร์กลางทางเลย และผมจะลองยกตัวอย่างให้ฟังดูนะครับ สำหรับคนที่เข้าออเดอร์กลางทาง บางทีจะเป็นคนลักษณะแบบไหนบ้าง ผมเองเคยเป็นคนคนนั้นครับผมที่ไปดูนะไลฟ์สดของโค้ชคนนั้นคนนี้เลย เรียกได้ว่าเห็นแนวทางที่เขากำลัง buy กำลัง sell นี่แหละ เราเองก็วิเคราะห์ได้แบบเดียวกัน แต่ว่าตัวเราเองนะครับ ไปเข้ากลางทางเลย ไม่ได้เข้าออเดอร์จุดเดียวกันกับโค้ชคนนั้น หรือสิ่งที่เรากำลังดูเลย เราไปเข้าออเดอร์กลางทาง เพียงเพราะอะไรครับ เพียงเพราะเราคิดว่ากราฟเนี่ยเฮ้ยมันน่าจะขึ้นไปถึง ที พี ตามที่โค้ชคนนี้แนะนำตามที่โค้ชคนนี้บอก ความอันตรายนะครับผมอยู่ตรงนี้แหละครับ ความอันตรายอยู่ตรงนี้แหละครับ แผนของเราก็มองเป็นแบบเดียวกันกับโค้ชแล้วแหละ แต่เราได้จุดเข้าที่ไม่ดีครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำเลย ไม่เป็นไรครับ เราไม่ต้องมีออเดอร์ก็ได้ เราค่อยหาจุดเล่นจุดเข้าใหม่ก็ได้ครับ หรือใครที่ได้ตรงนั้นนั่นแหละคือความเสี่ยงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมกำลังจะสื่อนะ นั่นแหละคือความเสี่ยงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะผมถามจริงๆครับว่าเราจะรู้ได้หรือเปล่า ว่ามันจะไปถึง ที พี ของโค้ชคนนั้น เราไปฝากใจไว้กับเขามากเกินไปหรือเปล่าว่าเฮ้ยตอนนี้คุณ buy และคุณเนี่ยจะมี ที พี อยู่ด้านบนไม่เป็นไร ฉันจะไปในทางเดียวกันกับคุณ ฉันก็จะขอขึ้นรถตรงนี้ด้วย ถ้ามันขึ้นไปจริง อันนี้ก็ดีไปครับ แต่ถ้ากราฟมันไม่ได้ขึ้นไปตามแรงที่เรา buy ขึ้นไปเนี่ย อันนี้ครับยู่ได้เลย เรียกได้ว่าพอร์ตเสียหาย เสียจิตวิทยาในการเทรด และไม่เทรดตามแผนของตัวเองด้วยซ้ำ ถ้าเป็นแบบนี้ครับ นี่แหละคือความอันตรายของการที่ขึ้นรถกลางทางนั่นเองนะครับ แล้วข้อดีของการนะผมที่รออยู่ตามป้ายรถเมล์แล้วไม่เข้ากลางทาง ข้อดีคืออะไรครับ ข้อดีคือ หนึ่งครับ คุณเองจะมีจุดเข้าที่ชัดเจน และมีแบบแผนที่ชัดเจนในการที่จะรอราคาได้ นี่คือข้อดีข้อที่หนึ่ง และข้อที่สองครับ คุณเองจะสามารถลดความเสี่ยงของออเดอร์นั้นๆได้ เรียกได้ว่าถ้าเจ็บเราจะเจ็บน้อยกว่าคนที่ขึ้นรถกลางทางครับ ถ้าเจ็บเราจะเจ็บน้อยกว่าคนที่ขึ้นรถกลางทาง หรือเรียกได้ว่า stop loss ของเราจะสั้นมาก stop loss ของเราจะสั้นมาก เพราะนี่คือโซนการเล่นของฉัน เพราะนี่คือจุดที่ฉันจะขึ้นรถเมล์ stop loss คุณจะสั้นมาก แบบนี้ครับ ถ้าเข้าถูกจุด ออเดอร์ปลอดภัยแสดงว่าคุณสามารถลดความเสี่ยงลงมาได้แน่นอน และอย่างที่ผมบอกนะ ถ้ามันไม่เข้าตามแผนคุณ คุณไม่จำเป็นต้องเล่นครับ และนี่ก็คือการที่ขึ้นรถกลางทาง มีทั้งคนที่เคยเป็นและคนที่แก้ปัญหาได้แล้วนะครับ ถ้าวันนี้คุณยังเป็นอยู่ ลองที่จะเลิกพฤติกรรมนี้จากการยืนรอที่ป้ายรถเมล์หรือยืนรอที่ราคาที่คุณเนี่ยวิเคราะห์ไว้แล้วครับ แบบนี้คุณจะไม่ได้เจ็บตัว หรือคุณเนี่ยจะสามารถลดความเสี่ยงออเดอร์ของคุณได้นั่นเองนะครับสำหรับตัวผมเองวันนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไว้ด้วยสำหรับผมติดตามได้ที่ช่อง Better Wealthiness ในช่องทางของ YouTube และช่องทาง TikTok ที่ผมไลฟ์เทรดสดอยู่นะครับ นั่นก็คือช่องของ Best Wealthiness ครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย